กลัว
How old are you?
กดปุ่มอะไรพูด
ตัว B ครับ ได้ทั้งคู่พี่ B B หรือ V ก็ได้ How old are you?
How old are you?
โอ้โอ้นั่นไง
คือ
ปิดไฟมันปิดประตูแล้ว
มันหันมันหันคือเหมือนตอนตอนนนกดพูดอ่ะมันมีเสียงเสียงวอลไว้แต่ตอนไอ้ป๊อปพูดมันไม่มีเสียงอะไรเลยไง
ผมกดตัว B ครับผมอะ
คือ มันต้องกดตัว V ดิ
ไม่ผมกดทั้ง V ทั้ง B เลยนะมันทำ
Test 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 มันต้องกดตัว V ตัว B มันคือคุยกันเอง
โอเค
ตัว V คือคุยผ่านเครื่อง
แล้วเขาเลิกฮันยังเนี่ยพี่
อย่าง
ยังยัง
เสียงออหูเนี่ย
คือ
เลิกหันยังพี่พี่ก๊อฟดูให้หน่อย
เลิกละหยุดละหยุดละ
เฮ้ยเหี้ย
เออกูลอง
มึงรู้ไหมผี
ไม่ไม่
เอาเนี่ย
<laughs> มึงรู้ไหมผีเปิดประตูกูสองรอบไป <laughs> โคตรเหี้ยเลย
แล้วแล้วทำไมมึงรอดอ่ะ
เหรอ
เออ
ก็น่าจะน่าใช่แล้วแหละเพราะไม่มี
เดี๋ยวมาละ
fingerprint เลยเว้ย
เดี๋ยว
เนี่ยถ้า
หมายความ